มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับ ลงพื้นที่ชี้หมายอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่บ้านดอนสะคำ ตำบล ลาดควายอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีในเนื้อที่ครับผมสิบเจ็ดไร่ หนึ่งงานสิบสามตารางวา ติดทางสาธารณประโยชน์นะครับผมสามด้านนะครับ ทางสาธารณประโยชน์ตรงนี้นะครับทำการเคลียร์ริ่งแล้วนะครับผมติดทางสาธารณประโยชน์ สองร้อยสี่สิบเมตรโอ้โห สวยงามครับผมใกล้กับโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่เพียงแค่ หกกิโลเมตรเท่านั้นครับ บ้านดอนสะคำนะครับ นากว้างแห้งครับผม เหมาะสำหรับท่านใดที่กำลังมองนะครับผมเห็ดร้านมัน ในสุดยอดเลยครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยครับพื้นที่แปลงนี้เหมาะสำหรับการทำร้านมันโคกหนองนา น้ำไฟเข้าถึงทั่วทุกพื้นที่ครับอันนั้นเป็นหมู่บ้านชุมชนนะครับ หมู่บ้านชุมชนของบ้านดอนสะคำ นะไฟฟ้าที่ท่านเห็นนั้นคือไฟฟ้า น้ำประปา ทำเลขาทำเลขายทำเลทองครับทำเลเหตุธุรกิจ เดี๋ยวทีมงานเราจะทำการปักหมุดครับที่แปลงนี้ติดทางสาธารณประโยชน์สองร้อยสี่สิบเมตร เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงครับท่านใด มีโอกาสมาเยี่ยมชมครับเราจะทำการปักหมุด ให้ท่านมองเห็นกายภาพทั่วไปแปลงนี้ครับ โคกหนองนาทำรานมัน อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับอสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลข ขอบคุณครับ